พี่เพิ่งเลิกงานเดี๋ยวพี่ขออนุญาตซูมก่อนเดี๋ยวโดนแบน โอเคทุกคนสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ เราก็จะเริ่ม PK กันแบบจริงจังแต่ว่าน่ากลัวจังเลย เนี่ย <laughs> อุ๊ยใจเย็นๆนะครับค่อยๆเชือดน้องเบาๆ ค่อยๆเชือดครับ อย่าฆ่ากันโหดเกินไป
พี่ยศมาตอนจบคอยดูครับ
เดี๋ยวไม่มาหรอกพี่ยศจ่ายไปแล้ววันนี้ เดี๋ยวพี่จะต้องให้ต้าวหยองร่อนเอวให้ดูว่ามันจะมีคนหนึ่งที่เขาเก่งมาก พี่จะให้หยองอะไปแข่งกับพี่คนนี้ สนใจไหม
ใคร
จริงๆคนนี้เก่งมากคนนี้คือคนที่ คุณชัยยศเขาบอกว่าคือเอาต้องเขียนได้เลยเหรอ
ไม่ต้องเขียน
คนแพ้เหรอ <laughs> ไม่มีอะไรให้เขียนนะดิประเด็นน่ะ
ถึงร้านใจอีกก็จะแบบ เขียนเขาเขียนค้างไปหมดแล้วนี่
เขาดูกันเป็นล้านใจพี่บอกว่าขอ2,000กันตอนนี้ ตอนนี้อยู่ไหนอะ
อยู่บ้านพักครับ
อ่าอ๋อมันยังไม่ปิดใช่ไหมครับตอนนี้
ปิดแล้วครับปิดแล้วเปิดอีกที กันยา28
อ่าต้องไปแล้วแหละเนาะ
เดี๋ยวพี่ยศก็พามาครับ
จริงนะพี่ยศก็พาไป พี่ยศพาพี่ไปทุกครั้งเลยถ้าเกิดแบบออนแบบถ้าเกิดมากรุงเทพเนี่ยพี่ยศจะ ต้องนัดพี่ละเพราะว่า เตรียมตัวใช่
ฝากติดตามพี่หมอกด้วยนะครับทุกคนนะ
ชื่อน้องหมอกครับน้องหมอกเป็นน้องน้องหยองอีกทีหนึ่งนะครับเป็นน้องของน้องอีกทีหนึ่ง ยังอายุยังเด็กอยู่ครับอ่อนดอย
เมื่อกี้ ไม่พี่หมอก <laughs> พี่หมอกเป็นพี่แล้ว
อ๋อ อย่ามั่นมึงดูหน้ามึงด้วย หยอกหยอกจ้าเออ ถ้าเกิด หมอกแพ้ต้าวหยองเต้นถ้าเกิดหมอกชนะต้าวหยองเต้น
<laughs>
โอเคดิว
อันนี้ถึงไหนแล้วนี่ติดไฟแดงเหรอ
ไม่พี่จอดรถต้องเอาหน้าไว้ใกล้ๆ มันคือครั้งแรกที่เราเจอกันปะ
ใช่ครับในไลน์นะ
ตัวจริงไม่เคยเจอ
อยู่แล้ว
ไม่เคย
เอาไม่ได้ วัน
อันนั้น คนที่เจอบ่อยๆน่าจะเป็นน้องชายพี่อันนั้นชื่อมาร์ค รู้จักปะน้องมาร์ค
ไม่ก่อนไม่ก่อน เดี๋ยวติดตามไม่บอกแล้วนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทุกคน เนี่ย ตอนแรกอ่ะคือ บอกว่าบอกกับไม่กล้าโทรมาหาน้องหยองเพราะว่า
ขอบคุณครับ
กลัวจะโดนเชือด
เยอะออกมาแล้วหมี500
เท่ากับว่าวันนี้ถ้าเกิดหมอกชนะต้าวหยองจะเต้นนะครับถ้าเกิดหมอกแพ้ ต้าวหยองก็จะเต้นเหมือนเดิมครับ
พี่ยศมีสองช่องอ่ะ
เขามีเยอะกว่านั้นอีกจริงๆเขามี7
ไม่ใช่ พี่ยศส่งให้พี่หมอก
ขอบคุณครับ
นี่ไง
ขอบคุณครับคนนี้เขาที่สุดแล้วหยองจริงๆ จริงๆเขาที่สุดแล้วจริงๆ
ว่าจะ 1 ล้านใจแล้วอีก100,000
อ๋อได้หยองพี่ขอ5 นาทีได้ปะ แต่ว่าหยองต้องเต้นนะ
ไม่คือนัดกันแล้วไงนัดกันแล้วไง ไม่คือนัดกันแล้วไม่แบบไม่ต้องมาอ๋ออ๋อเลย รู้ทันรู้ทัน
โอเคไหมได้ปะ
รู้ทันรู้ทันอยู่รู้ทันอยู่อย่าขี้โกง
เดี๋ยวพี่เต้นด้วยพี่ไม่เคยเต้นมาก่อนแต่พี่จะเต้นด้วย แต่พี่ต้องหา
คือแบบว่า ตามน้ำอ่ะ
มุมก่อน ที่จะไม่โดนแบนอ่ะ
เห็นไหมพี่ยศหัวร้อนแล้วบอกแล้วนัดกันแล้ว ขอบคุณครับไม่บอก
อ๋อใจหย่องครบล้านแต่เขียนหน้าเพิ่มวันนี้ขออนุญาตพี่ๆด้วยนะครับ <laughs> ว่ามันเป็นใครมันมาพูดเยอะแยะไปหมดวะใช่ขออนุญาตพูดหน่อยนะครับทุกคน
ปังมากขอบคุณครับขนมปัง
มาไหม
ครับระดับหมอกอาสยาม จะไม่เต้นได้ไงนี้ขอบคุณครับ
จริงเราต้องเต้นนะ
1,500เลยนะพี่เจน1,500พี่เจนเลือกอะไรบอกมา ชนะแล้วอ่ะ
จริงมันเกิดขึ้นแล้ว หมายถึงว่าพี่ต้องเต้นเหรอ
เต้นก็ได้ เต้นเหรอ
พี่ขออนุญาตยิ้มให้น้องหยองแล้วกันครับ
โตก็รอเพลงบอกจะออกเร็วๆเอาทุกคนเพลงอะไรเหรอพี่หมอก
เพลง พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพลงอะไร <laughs> ทำไมทุกคนถึงรู้อ่ะทำไมผมไม่รู้อ่ะ มันเพิ่มไม่ได้อ่ะพี่ยศมันเพิ่มไม่ได้มันโดนจำกัด
นี่ไงนั่นไงบอกแล้วนัดกันมา
มันเพิ่มไม่ได้มันโดนจำกัด
การจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเป็น
โอเคน้องหยองถ้าเกิดมากรุงเทพก็ ทักมาได้เดี๋ยวพี่พาไปกินข้าว
อยู่ครับ
แต่จริงแต่จริงหยองควรเลี้ยงข้าวพี่ เพราะพี่ตกงานพี่ไม่มีอะไรแล้วตอนเนี้ยหยอกเล่นหยอกเล่นเดี๋ยวให้พี่ยศเลี้ยงข้าวแต่พี่ยศไม่มานะ เออแต่พี่ยศจะมาแต่เงิน โอเคไหมพี่ยศ เออพี่ยศเจอแน่ มอกจะขูดรีดพี่ยศให้หมดตัว
ผมต้องเต้นอันเดิมไหมนี่
โอเคหยองขอบคุณมากครับเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันเจอกัน
See you ครับ See you แปลว่าไปเจอกันใหม่ See you again จะ1M แล้ว นั่น จะหลานใจแล้ว เต้นให้ก็ได้อะ โอ๊ยปวดหลังมากเลยนั่งนาน ฉีกขาเมื่อคืนเลยปวดเลย
เด้ออันเด้ออันนี้มันกันต้นต้นเด้อเด้ออันเด้ออันนี้มันกันต้นต้นหมดวันตาวันตาเรียงต้นมันกันเปิดเปิดบังเปิดบังเปิดเปิดบังเปิดหางเดลำเอียงเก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 ียง เด้ออันเด้ออันนี้
ไม่คือเต้นอ่ะมันปกตินะแต่ว่าดูหน้าตัวเองแล้วมันขำ งงมาก ตอนเต้นเมื่อกี้ไม่ได้คิดอะไรนะแต่พอหันดูหน้าตัวเองอ่ะ มันดูเหมือนตลกไปเลย ไม่ไหว <laughs> อ๋อ พี่จะเอาหนวดใช่ไหมพี่ไปแล้ว ผมพิมพ์อะไรนี่8 โมงเย็นครับป่ะนะ แทนที่จะบอกว่า6 โมงเย็น พี่โยจะเอาหนวดใช่ไหม แต่ว่าหนวดไม่ทันแล้ว เพราะว่าจะถึง1 ล้านแล้วผมต้องเขียน หนวดแล้วก็เขาขึ้นอีกอะ ไม่รู้ว่าพ่อจะมาตอนไหนนะแต่ว่าบอกพ่อแล้วพ่อว่าเคครับ พ่อจะเข้ามาอยู่ ไม่คือ18 นาฬิกาไงคือ ก็ถามว่าว่างว่างตอนไหนก็ตอนมันก็เลยคิดว่า18 นาฬิกาก็เลยเขียนบอกว่า8 นาฬิกาคือ6 โมงนั่นแหละแต่ใส่เลข8ไปลืมใส่เลข6มันไม่เหมือนเดิมอ่ะมันอันเมื่อกี้มันตลกละ <laughs> จริงอันเมื่อกี้มันตลกละ คือตอนเต้นผมไม่ได้ดูหน้าตัวเองจริงๆนะเมื่อกี้ ขำจมูก ส่งเล็กๆส่งเล็กๆส่งเล็กพอเล็กพอ ส่งเล็กเล็กพอพอส่งเล็กพอเล็กพอเล็กพอ <laughs> โอ้ยจะ1 ล้านแล้วอีก20,000ทุกคนเก่งมาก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 กันไปเลย1นิ้วโป้งแถม2นิ้วโป้งกันไปเลย ระหว่างเอาสีระบายหรือว่า ค่อยมาเติมอันนี้ตรงหนวด ทุกคนว่าไงหรือว่าจะเอาอันนี้อย่างเดียวเลย700เหมือนเดิมแล้วขอบคุณครับ พี่อัพกลับบ้านครับ พ่อถือไม้เรียวมาแล้ว มาด้วยลูก ดำเลย จะเป็นหมึกหรือว่าเป็นสี อันนี้ ดี พี่เจนี่ <laughs> ขอบคุณครับ32สีไปเลยหนวดเอ้ยหนวดกับเขาต้องสีดำสี ทำไมแต่งหน้าแบบนี้ มี10 นิ้วสลับ สลับไปอย่างงี้เหรอหนึ่งตั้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 ง สิ้นหวังมาก <laughs> พี่มือลั่นมาแล้ว <laughs> สีทาตาเหรอ 1M แล้วทุกคนเก่งมาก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  รถไฟ899ใช่ไหมครับใช่สีทาตา พี่เจนจะเอาอันไหน จะเอาสีไหนมันมีเดี๋ยวเอาเปิดให้ดู จะทาตรงไหนแต่หนวดกับเขาได้เหมือนเดิมนะ เอาอันไหน หนวดใต้ปากได้ไหม อันข้างล่างเหรอ คือนั้นผมใช้ประจำไงใกล้หมดแล้ว นับจากตรงนี้นะนับจากตรงนี้1 2 3ขึ้นไปนะ นับจากสีดำ1 2 3ขึ้นไปนะว่าอันไหน นับจากสีดำขึ้นไป1 2 3ส้มพี่เจน ขอบคุณครับพี่โยศ ฉันนี้หยุดถูก <laughs> วันจัง ทุกสี ทุกสรุปทุกสีหรือสีส้มครับขอบคุณครับ สรุปทุกสีหรือสีส้มครับขอบคุณทุกคนนะครับ1 ล้านใจนะครับทุกสี7สี ทุกสีโอเค ผมจะเอาใส่ตรงไหนดีเอาใส่ขอบบนเหรอใส่ขอบบนนี้เหรอครับ ใช่ไหม